เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันเนี่ยเราติดกับดักประชานิยมเราติดกับดักการแจกเงินระยะสั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์แล้วถามว่าภาครัฐอัดฉีดในระบบเศรษฐกิจมานานแค่ไหนแล้วนะครับเราจะพบว่าเราอัดฉีดมาเนี่ยไม่น้อยกว่า20ปีลองคิดดูเหมือนกับคนที่ป่วยคนที่เจ็บอะไรต่างๆนานานะฮะทุกๆวันเราฉีดสเตียรอยด์มาตลอดนะฮะปัญหาคืออะไรก็คือเมื่อเรากระตุ้นจนทำให้มันไม่มีรากฐานก็คือเราไม่ได้แข็งแรงจริงแต่มันแข็งแรงด้วยยากระตุ้นแล้วเราทำซ้ำกันมันเป็น20ปีท้ายสุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเชิงโครงสร้างเราจะอ่อนแอและตอนนี้เราก็เริ่มเห็นผลแล้วจากที่เราเคยโต 7-8% เราโตมาเหลือ 4-5% โตมาถึงเหลือ 3-4% และล่าสุดนะฮะปีนี้ปีหน้าเราเฉลี่ยเนี่ยโตไม่ถึง 2% คือตอนนี้ร่างกายเรานะฮะเริ่มที่จะปรับเข้ากับการอัดฉีดจนกระทั่งเราเนี่ยขาดความสามารถในการแข่งขันท้ายที่สุดนะมันเลยทำให้พอเราคุ้นชินกับอะไรก็ตามมันทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันได้ผลที่น้อยลงมันเห็นชัดโดยเฉพาะยิ่งนะหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยแม้กระทั่งเงินดิจิตอลก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงสภาวะปกติที่เราไม่ติดสเตียรอยด์เกิดใช้ครั้งแรกเนี่ยผมก็จะเข้าใจว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะทำให้ตัวคูณสูงกว่านี้แต่ปัญหาตัวหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเราติดอยู่ในกับดักของการกระตุ้นเศรษฐกิจเรามีหนี้ครัวเรือนที่สูงเรามีพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าเสพติดตัวการรับเงินลักษณะนี้แล้วมันทำให้มันไม่นำไปสู่การพัฒนาตัวเองมันไม่นำไปสู่การดิ้นรนต่อสู้เพราะฉะนั้นในแง่มุมนี้เองนะในทางเศรษฐศาสตร์เราไม่ค่อยแล้วก็ผมก็ไม่สนับสนุนให้มีการกระตุ้นระยะสั้นมากเราพยายามจะเตือนว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าภาครัฐไม่สามารถที่จะกระตุ้นแบบนี้ได้อีกต่อไปความเสี่ยงตอนนี้เริ่มเห็นแล้วอย่างเช่นการจัดลำดับของต่างประเทศกำลังจะลดเครดิตประเทศซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมต่างๆของระบบเศรษฐกิจมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วมันก็จะค่อยรัดคอทำให้เราขยับขยายทำอะไรต่อไปได้ยากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับหนี้ครัวเรือนหนี้ภาครัฐที่มันเพิ่มสูงขึ้นจนผิดปกติงั้นในแง่มุมนี้เองนะฮะถ้ากลับมาที่โครงการนี้นะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าแม้ว่าในภาพ macro ภาพไมโครหรือภาพย่อยๆเนี่ยโครงการตัวนี้มันเหมือนมีประสิทธิภาพมากกว่าตัวเงินดิจิตอลก็ตามแต่ผมคิดว่าถ้าจะใช้จริงเนี่ยก็ควรจะใช้แบบจำกัดแล้วก็ควรจะเจาะไปยัง segment ที่มันมีปัญหาอันนี้คือมุมมองของผมแล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างดีกว่าว่าเราจะยกระดับคนยังไงนะเช่นพัฒนาระบบ training ต่างๆเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะหารายได้ได้ด้วยตัวเองคนเก่งขึ้นคนมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่าครับ